เปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 1 ปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 2 จุดนี้จะเป็นด้านหลังของสวิตช์3ทาง จะมีเลขการต่อใช้งานอยู่ 3 หมายเลขนะครับ หมายเลข 0 หมายเลข 1 หมายเลข 3 สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าหมายเลข 0 ของสวิตช์3ทางจุดที่ 1 ออกหมายเลข 1 ของสวิตช์3ทางจุดที่ 1 ก็จะมาเข้าหมายเลข 1 ของสวิตช์3ทางจุดที่ 2 นะครับ ออกจากสวิตช์3ทางจุดที่ 1 หมายเลข 3 ก็จะมาเข้าหมายเลข 3 ของสวิตช์3ทางจุดที่ 2 นะครับ ออกจากสวิตช์3ทางจุดที่ 2 หมายเลข 0 จะออกรูไหนก็ได้นะครับ 2 รูนี้ต่อถึงกัน ออกจากสวิตช์3ทางจุดที่ 2 หมายเลข 0 ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ตอนนี้นะครับเราต่อสายลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สาย neutral สายสีฟ้าออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ตอนนี้เราต่อวงจรสวิตช์3ทางหรือสวิตช์บันไดเปิดปิดหลอดไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าหมายเลข 0 ของสวิตช์3ทางตัวที่ 1 ออกจากสวิตช์3ทางตัวที่ 1 หมายเลข 1 ก็จะมาเข้าหมายเลข 1 ของสวิตช์3ทางตัวที่ 2 ออกจากสวิตช์3ทางจุดที่ 1 หมายเลข 3 ก็จะมาเข้าหมายเลข 3 ของสวิตช์3ทางจุดที่ 2 ออกจากสวิตช์3ทางจุดที่ 2 หมายเลข 0 ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ และสาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on breaker เปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 1 ปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 1 เปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 2 ปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 2 เปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 1 ปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 2 เปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 2 ปิดสวิตช์3ทางจุดที่ 1 สวิตช์3ทางนะครับ สามารถเปิดปิดหลอดไฟจากจุดใดจุดหนึ่งก็ได้นะครับ หรือจะเปิดปิดคนละจุดก็ได้นะครับ 1 เข้า 1 3 เข้า 3 หรือจะ 1 เข้า 3 3 เข้า 1 ก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับสามารถสลับกันได้ จุดนี้จะเป็นด้านหลังของสวิตช์3ทาง จะมีเลขการต่อใช้งานอยู่ 3 หมายเลขนะครับ หมายเลข 0 หมายเลข 1 หมายเลข 3 หมายเลข 0 และหมายเลข 1 ก็จะต่อถึงกัน หมายเลข 0 และหมายเลข 3 ก็จะไม่ต่อถึงกัน